What the Fact จริงอ๊ะเปล่า
ใครๆก็รู้ว่าคู่รักนักร้องหนุ่มเอลซันฮั่นอิสริยะ กับแฟนสาวเกาหลีสุดมุ้งมิ้งซอจียอนน่ะ ขยันลงรูปคู่มีโมเมนต์หวานๆมาอวดกันตลอด ทั้งไปทานอาหารไปละลาหยอกล้อกันน่ารักน่าเอ็นดู แต่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าหนุ่มฮั่นเนี่ยเผลอไปทำอะไรให้สาวจียอนงอนตุ๊บปัง เพราะฝ่ายชายถึงขั้นหอบดอกกุหลาบขาวรีบไปง้อแฟนสาวตอน 3:30 พร้อมแคปชั่นว่า
ดอกไม้ง้อแฟนตอน 3:30 ขอโทษนะคะ คนทางนี้เหงาแล้ว ดีกันนะคะ
พร้อมแท็กไปหาสาวจียอน ซึ่งงานเนี้ยไม่รอดสายตาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงอย่างหนุ่มนัทเทพหัสดิน บีมสรัญยูเนี่ยเขาไปคอมเมนต์แซวกันว่า ไปทำอะไรมาเจ้าหมี รวมทั้งยังมีแฟนคลับเข้าไปเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยดีกันเร็วๆด้วย งานเนี้ยก็มีชาวเน็ตอดสงสัยละแมละแมในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกันแล้ววะซาน หรือหนุ่มฮั่นเนี่ยไปทำอะไรให้สาวจียอนโกรธถึงขั้นสุด วันนี้ What the Fact เสาะหาความจริงมาให้หนุ่มเอลซันเนี่ยยอมรับว่าแฟนสาวมีงอนจริง แต่ไม่ขอระบุสาเหตุที่ทำให้งอนตุ๊บปอง ตอนนี้ตนก็พยายามง้อเท่าที่ทำได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกรา ยังคง status แฟนกับสาวจียอนอยู่นะ และถ้าหากมีความคืบหน้าเราจะไม่พลาดรายงานให้ทราบ สรุปข่าวนี้มั่วจ้า อย่าแชร์ต่อนะยู ติดตาม What the Fact ที่นี่เราเช็คชัวร์ให้ จะได้ไม่พลาด